กลับสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับโอฮันเนช่องมอศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ วันนี้ พบกับ อี พี หนึ่งของเรานะครับ ที่มีชื่อว่า คือช่วง เปิดเรื่องแปลก by ฮังบอนศูนย์เจ็ดเอ้ยไม่ใช่สิ เปิดเรื่องขำๆ by ฮังบอนศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดเรื่องขำๆเรื่องรวมคำคมขำๆคดีเด็ดนะครับ จะเป็นอย่างไรไปชมกัน
สวัสดีครับ ผมพิสิทธิ์กรติการกุลกับรายการคดีเด็ด เสาร์นี้มีคดีอะไรบ้าง ไปชมตัวอย่างกันก่อนครับ ถึงยายไม่มีอะไรจะทำก็ไม่น่าทำอย่างนี้ รีวิวครีมหน้าเด็กในเฟซสิยาย กรีดแบบนี้คุณสมบัติครบ ไปรับจ้างกรีดตามรายการทีวีดิจิตอลหลายสิบช่องรวย พ่อดีนะที่รีบเข้าไปช่วย ไม่งั้นผีไม่ออกหลานจะออกเอา สับสนแย่ ไหนจะต้องดีใจ ไหนจะต้องตกใจ ไหนจะต้องช่วยคนที่มาช่วยเราอีก โอ้ย งง น้องอย่ากลัว หมองูเขายังตายเพราะงู น้องแค่แขนเกือบขาด เบากว่าเยอะ เจ้าของตู้อภัยให้เขาเถอะ ที่มางัดเหรียญเนี่ย คงจะเอาไปอมมั้ง ลุง อนุญาตให้เอากางเกงในใส่ไว้ข้างนอกได้ เพราะลุงคือซุปเปอร์ลุง ก็ไม่น่าตกใจอะไร ผีเสื้อก็เจอมาแล้ว เจอผีกางเกงบ้าง จะเป็นไรไป ของคนอื่นเขามีแต่พลิกวิกฤตเป็นโอกาส แต่ของคุณลูกน้องเนี่ย พลิกโอกาสให้เป็นวิกฤต วิกฤตหนักด้วย ถ้าชอบล้างจานขนาดนี้ไม่ต้องมาโรงพัก ไปร้านก๋วยเตี๋ยวเลย ว่าแต่ร้านก๋วยเตี๋ยว มีจานดาวเทียมไหม ถ้าเจอคนข้ามแบบนี้สงสัยจะต้องเปลี่ยนชื่อจากทางม้าลายเป็นม้าระอาแทน งานนี้อาจต้องใช้ล่าม แต่ล่ามภาษาอะไรดี พูดภาษาคนไม่รู้เรื่องทั้งบ้านเลย ถ้าคนไทยอ่านว่าแสวง ป๋อกับอ้ำก็ต้องเป็นรักแสดงนะสิ ถึงงานนี้จะไม่รู้ชื่อ ไม่รู้หน้า แต่ที่รู้ๆไม่เจริญ ตอนนี้วัวคงอยากเป็นจาพนม จะได้พูดว่า หางหนูอยู่ไหน โดนจับได้ คุณตำรวจไม่ต้องยึดใบขับขี่เขานะ ยึดไม้เท้าก็พอ น้องครับ ดวงแบบนี้แก้เคล็ดได้อย่างเดียว บวชไม่สึก เชื่อพี่ สาวๆดูเรื่องนี้แล้วก็ขอให้เป็นอุทาหรณ์เข้าซอยเปลี่ยว ของมีค่าต้องเก็บให้หมด โดยเฉพาะสมบัติส่วนตัว งานนี้ต้องโทษเจ้าที่เจ้าทาง โดนเขาลื้อบ้านจนหมดหลัง ทำไมไม่โทรบอก คุณสามีทั้งหลายต้องขอโทษด้วย เรื่องนี้ออกอากาศแล้ว ต้องหาที่ซ่อนกันใหม่แล้วล่ะ เจ็บคราวนี้เกิดจากเข้าใจผิด แต่ก็มีเรื่องดี อย่างน้อยคอก็โล่งอ่ะ น้องใจร้ายมากทำขนาดนี้แช่งเลยละกัน ขอให้อ้วนตาย โดดคราวนี้รอด คราวหน้าไม่รอดหรอก ไม่ใช่ตกนะเจ้าของรถเขาเล็งอยู่ งานนี้ถ้ารอดมาได้ อย่ามัวแต่ขับมอเตอร์ไซค์ทำบุญบ้างนะ ครับ เจ๊ครับ อยากจะชมจากใจเลยว่า งานนี้ไม่มีเจ๊เสร็จไปตั้งนานแล้ว นี่ถือว่าหลวงพ่อช่วยนะ ช่วยให้ได้ที่กินฟรีอยู่ฟรี นานเลย
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่เท่านี้นะครับ ไม่ใช่สิ มันไม่ใช่เพลงตราบธุลีดินหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ผม cover ไปนะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่เท่านี้นะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ ปูฮังขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย